สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีไหมเฮ้ยผู้สาวน้อย
สบายดีทั้งหลังเลยลูกสบายดี
สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้า
เอ็ดดีดีดูจอมใจ สบายดีดู
สบายดีก็ได้
เขากองไม้เด้อพี่น้องผู้นี้เขากองไม้เด้อ
<laughs> เป็นหลานอีกคนหนึ่งของทางอีโพหันแหละจ้า อันเพิ่นบ่สบาย อีเมสิพาเพิ่นลงไปกวดมืออื่น เพิ่นหาก็มาฮอดแล้วก็
กินกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็บ่บ่อยากไปกวดเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิบ่ให้กินข้าวกินน้ำแล้วจังเฮาจังสิไปกวด
แม่น แม่น
แต่ว่ากวดอยู่ในคลินิกอยู่ทางอ่าวิระแหละเพิ่นบอกว่า อ่าน้ำน้ำอังไข่ลังพี่น้องน้ำอังไข่ลัง แต่ว่า พ่อกับแม่เพิ่นน่ะพาลงมา
หาปลาทั้งพี่
หาป่าทางพี่อีกแล้วก็สิพาไปบอนนั้นที่มัน ใหญ่ๆที่บอนทันสมัยแน่พี่น้องเอ้ย น้อง
แม่น
น้องไส้ลาของพ่อเอ้ยนางใหญ่เลย
ลูกผู้โกกเพิ่น
ลูกโกกของเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาใกล้ไอ้น้อยพี่ไว้ มามาใกล้ไอ้น้อยพี่มานี่มานี่
ที่มาห้องนั่งไงนั่งไงกำลังสียางไปตายวะ
ยัง ยังอายกอง ยังอายกองอยู่
ผู้ใดตัดผมให้เจ้าฮะ
ไปได้ตัดผมให้อยู่
ผมหน้ามา
ตัดเอง
ตัดเอง
ผู้ไทยหน่อยเด้อพี่นายของพี่ไทยหน่อย ปกติน่ะเป็นคนไทยสารวัน
แม่เพิ่นไทยสารวัน
เมือ งเมืองสารวัน เออเมืองเมืองเมืองเล่างามแขวงสารวันอยู่บ้านโพลงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เมืองเรางาม แม่น ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็สิพาหลานเพิ่น
พาลานออกพา
หาเลาะโอ้ย
เลาะเบิง อยู่
นอกสถานที่
นอกสถานที่น้อยหนึ่งอยู่ใส
นอกสถานที่ยึกก็อยู่เซโน่แหละ นี่เด้นี่นี่
นี่แหละนี่ เออ
ไกลเฮือนปลาเนาะไกลห้องหมอ
ไกลๆเพื่อนป้า
ไกลห้องหมอห้องหมอเมือง
ในนี่บ่
หาก็มาแต่ไปเลาะตลาดปลาลุงเอ้ย
เอา เอาเขาเอาเขาในบ่หรือจังใด
จอดอยู่นอกนี่มั้งครับ
จอดนอกบ่
เข้าในได้บ่
เอาไปได้มั้งนะมึงเนี่ย
จอดนอกบ่ในถามเขาเจ้าก่อน
จอดนอก
นี่ก็ เป็นหลานนี่ผู้หนึ่งค่ะละจ้าแต่เพิ่นก็คือยังทำบอติดอันพวกน้อยๆพวกอีเมปันไดพอพอได้เมื่อหาเพิ่นโดนตอนยังน้อยหนนะติดติดจนมาอยู่
ตีจนนอนจนนอนน้ำป่าตลอด
แม่นมาอยู่อันวิลาอนำตลอดก็คล้ายๆคือน้องโอวัลตินหรือว่าน้อง
ฝรั่งหน่อย
ฝรั่งน้อย
ฝรั่งหน่อยวันที่เศร้าป่าสิเมื่อเมื่อเอา
ที่เสาร์เดือนนี้แหละเพราะว่าเขาต้องได้ไปเสนอเขียนหนังสือต่อ
นี่แหละวันที่ เสนอโตวันที่ วันที่เศร้าหา
แม่น
วันที่เศร้าหาแล้วไปเสนอโต แล้วว่าอ้านอน
ไป ไปนางเพิ่นกับหลานกาซีลงไปเลือกอันนั้นก่อนนางน้อยก็มีเรื่องสิเว้านำ FC เนาะ นางน้อยก็เห็นเพิ่นเม้นมาหลายแล้วนะเม้นเม้นมาว่า เห็นอ่าอีโพเพิ่นอยู่กับอ่าผู้สาวบ่เอ้ยหยังประมาณนี้นางน้อยก็บ่ฮู้ดอก กะนางน้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นความจริงบ่หรือว่าบ่กะ กะสิว่าจั่งใดดี อันหนึงก็เชื่อแน่อันหนึงก็บ่เชื่อแน่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะนะเด็กน้อยแบบนางน้อยก็บ่ควรรู้บ่ควรเห็นเพราะว่า เรื่องของผู้ใหญ่
เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็ก็บ่ฮู้ว่า
แม่นแหละ
FC ผู้นั้น มันมามาด้วยความหวังดีบ่หรือว่า
มาด้วยความมักหาย
มาด้วยความปั่นป่วนบ่
แม่น
ในครอบครัวเฮาเนาะ
ก็ก็นางน้อยก็อ่านหลายเม้นแล้ว
ก็
แต่เพิ่นก็ยัง เม้นมาอีก
ขอนำเนาะ ถ้าเป็นความจริงหรือบ่ความจริงก็ขอนำหลายๆอย่าเม้นมาแนวนี้เนาะเพราะว่า YouTube นี่มัน อันลูกๆเห็นนำเนาะลูกๆเป็นผู้เฮ็ดเขาเจ้าเป็นผู้ตอบคอมเมนต์น่ะส่วนแม่นี่ก็ผู้ใหญ่แล้วก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเป็นเด็กน้อยนี่บางที่เด็กน้อยเขาอาจจะมีแนวคิดเนาะ
แม่นเฮาก็
ถ้าสิเป็นความจริงหรือบ่ความจริงก็เฮาก็บ่บ่บ่สมควรมาเม้นมาแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาเห็นเม้นมา สอง สาม สอง สาม คอมเมนต์แหละ
แม่น
ก็เลยอยากมาขอนำนำ FC ผู้นั้นอย่าเม้นมาทำลายอันเด็กน้อยเขาถึงว่าสิเป็นความจริงหรือบ่ความจริงถึงว่าเจ้าสิเห็นแท้หรือว่าบ่เห็นแท้อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
แล้ว
แต่ก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใดดี
แล้ว
<laughs>
เห็นนางน้อยห้องอุกอากอุกอากมาตั้งแต่ไปอัดคลิปนำเอ้ยนัดแล้วแม่ก็เข้าไปเบิ่งเออว่าก็ขอบมุกขอบใจที่เป็นหูเป็นตาหรือว่าขอบมุกขอบใจที่เม้นมาแต่ว่า <laughs> เทือนหาแล้วบ่อยากให้เม้นมาแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพราะมันทำลายจิตใจเด็กน้อยเขา
บ่ นาง นางน้อยก็บ่ปานใดดอกแต่เอื้อยนางเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่แบบข้างนอกคือเข้มแข็งแต่ข้างในเพิ่นอ่อนแรงใด
ทางในเพิ่นอ่อนแอแห้งถ้าว่ามีกระทบหยังขึ้นมาแล้วเราสิซอกกับหม่องโหลดนางไงขอมันหั่นนะขอนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอนำหลายๆถึงถ้าว่าเจ้าสิหวังดีหรือว่าเจ้าสิหวังหยังก็อย่าเนาะอ่าถ้าอยากเจ้าอยากแชทมาแล้วก็ให้แชทมาทางส่วนตัวอันของแม่นางใหญ่เองเด้อว่ามีเฟซอ่าครอบครัวสาวผู้ไทยล่ะเฟซนั่นสิแม่สิเป็นผู้ดิ้นส่วนส่วนหลายเนาะล่ะมีปัญหาหรือว่าเจ้าเห็นหันเห็นนี่หรือว่าหรือว่าเจ้าอยากเว้าหยังนำข่อยหรือว่าเจ้าอยากโทรมาล่มมาแอนข่อยก็ให้โทรมาทางนี้บ่บ่อยากให้เม่นไปทางช่องเนาะพอแม่แม่นมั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 นสิเป็นความจริงหรือบ่ความจริงก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะอืมลูกลูกลูกเห็น
แม่น แม่น หลายแม่น หรือว่าบางทีเป็นหน้าคล้ายกันก็ไผสิรู้เนาะเฮาก็บ่ได้รู้อิหยังดอกเฮาก็อยู่ทางพี้
<laughs> แม่นแหละ บางที่บางที่น่ะอาจจะขายกันก็มีพี่น้องเพราะว่าคนเฮามันหนาโลโลหนาคือกันก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อันนี้เห็นเขาเจ้าเม่นว่าว่าพี่เคยเห็นจักสันจักสี่ให้นะเคยเห็นจักสันจักสี่แล้วขอนำเถอะพี่น้องเอ้ยถ้าเจ้าเห็นถ้าเจ้าหยังก็เขาเจ้าอยากเว้าหยังละให้เจ้าอ่าแชทมาทางอ่าเฟซครอบครัวสาวผู้ไทยบ่บ่ต้องเม่นไปทางช่อง YouTube ครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องขอนำหลายๆละวันนี้เราสิพาลูกๆเข้าไปหานต่ออีกพี่น้อง
พาพาลูกๆมาเลาะมาเที่ยวชมบรรยากาศตอนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันจักหน่อยเพิ่นว่าเอ้ยนางเมื่อแล้วก็เอ้ยนางยังบ่ทันไปไสเดี๋ยวเพิ่นก็สิน้อยใจอีกว่าเฮ้ยไปหาแม่แม่ก็บ่พาไปลิ้นอันนี้ <laughs> สิพยายามอันยิ้มพยายามหัวก็ขอมุกขอบใจ FC หลายๆที่ FC ว่าว่านางน้อยเป็นเป็นที่ยิ้มที่หัวให้ FC นะที่ครอบครัวเอ็ดให้ครอบครัวมีสีสันเข้ามาแล้ว
เขามาฮอดห่านไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องห่านนี่ซื้อยังเด้นี่เจ้าของห่านเพิ่น
หันบอลเก่า
ส่วนอาหารบนเก่าอยู่บนนี่เขามีสองสาขาเนาะแม่นบ่
อยู่เซโนเห็นอยู่
อยู่เซโน่แล้วพี่น้อง
อยู่หน้าทาง
เดี๋ยวครอบครัวสาวภูไทสิพาไปนั่งอยู่แจ้นั่นเพราะว่ามันมันมันสิห่ม ไปติดตามกันไปเลยว่า เด็กๆเขาสิสั่งยังเนาะไปไปนำกัน
ใบบินอยู่โตะบ่เออใบ
กับตำบักหุ่งมีบ่
อ่ะไม่แบบ
ไว้ น้องมุก เอ้ยแหมพ่อเด้
ไปอยู่พี่ไปอยู่กลางลุมแพ้
เอามาไปป้าฮะ
เอาไปไหว้เพิ่นเองลูก
ไปอยู่พี่อ่ะอันเนี้ย นะ
เบิ่งเบิ่งลองซิมฮ้อนบ่ ฮ้อนเด้
นี่ฮ้อนจังเลย
เป่าเป่า
เน่เน่เน่ไม่ถูก
เป่าก่อน
จานอยู่ในหันออกมาเบิด
กัดบัดนี้
ใช่ปะ
ยำยำ ฮ้อนบ่
อ๋อ
<laughs> แม่นความ ปลาหมึกมีบ่อ่ะอ่ะ กินข้าวหลายๆมื้ออื่นจะบ่ได้กินข้าวได้ไปโกนได้ ได้บ่
เอาบ่มักแตง
เอามาแต่งบ่
กินบ่กุ้ง เดี๋ยวเคยกินอยู่บ่ เคยกินบ่กุ้ง
เอา กูแล้วพายถึงยืมบงยังบ่อย
เขาบอกแล้วเป็น
<laughs>
ยิ้มเด้อนะเสิร์ฟยิ้มเด้อ
มันหอนนี่ไงเย็บเนาะ